สวัสดีครับเมนเมนรีวิวนะครับผมจะแนะนำวิธีไม่ใช่วิธีหนึ่งแนะนำเอาหมวกทรงวิบากทรง adventure ทรง touring ทรง moto คือทรงที่แบบเออลุยๆนะครับ เป็นหมวกที่พี่หมีใช้มาแล้วซื้อมาแล้วหนึ่งเดือนนะลองมาดูข้อดีและข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับก็อื่นก็ใครที่ไม่กดตามฝากกดติดตามด้วยครับขอให้ถึงแสน sub ไปนะครับโอเคข้อดีก็คือ
ข้อดีของหมวกนะครับ Moto Cross S นะครับเต็มใบเนี่ยทรง touring ทรงวิบากได้ลุยๆได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ลุยๆได้นะมีที่กันแดดปรับได้นะครับ ปรับได้ข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ไม่แสบตานะครับโหสุดยอดมากสองนะครับสีสันลวดลายที่ไม่เหมือนใครมีไซส์ที่แบบ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับมีไซส์ S มีไซส์เล็กด้วยนะครับมีความปลอดภัยสูงสุดก็มีความแบบเออกันหน้าเราได้ด้วยแล้วก็ดีกว่าหมวกบ้านๆแบบที่เขาแถมๆมานะครับผมสี่ครับน้ำหนักเบานะเพียง หนึ่งจุดหก โลนะที่ใส่แล้วแบบเออทรงนี้แบบเออไม่คิดเลยว่าจะเบาขนาดนี้นะถือว่าใส่สบายมากๆเลยข้อห้านะครับใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับผู้ชายใส่อย่างเท่แล้วผู้หญิงใส่ก็แบบดูเข้มดูแบบดูเออดูดีนะครับผมหกนะครับราคาไม่แรงจากจีนรอไม่นานเลยนะครับเจ็ดวันก็ได้แล้วนะครับในใน TikTok ขายกัน สาม สี่ ห้าพันนะครับราคาดีนะครับโอ้โหเอาตังค์นี่ไป สาม สี่พันไปแต่งรถได้เยอะเลยทุกคนหมวกมันต้องแพงมากนะครับถ้าเราขับเร็วยังไงก็ไม่รอดนะครับโอ้โหเผลอมาจากร้านราคาเดียวกันด้วยนะเราจะไปซื้อแพงทำไมในเมื่อมีที่ซื้อที่ถูกกว่านั้นนะครับผมคิดดีๆนะครับผมโอเคครับเรามีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะข้อเสียอันดับแรกก็คือคือขนาดเล็กไปนิดนะครับ เอ็กซ์ แอล เนี่ยรู้สึกว่าเออมันจะแน่นตรงหน้าแต่เออมันใส่แล้วแน่นๆนะเออแล้วก็ที่หัวนี่ไม่ไม่แน่นแต่ตรงหน้ามันจะแน่นเพราะว่ามีฟองน้ำที่แบบเออเข้ากับหน้าเรานั่นเองแต่ก็ดีนะครับหน้าเราจะได้เล็กลงทันทีนะครับ <laughs> สองครับใส่แล้วหล่อสวยคนมองนะครับอันนี้ข้อนี้ไม่ดูแต่ข้อดีและข้อเสียนะครับใส่แล้วคนมองนะเพราะมันไม่เหมือนใครไงทรงแบบนี้ไม่ค่อยมีใครใส่ด้วยอ่ะสามต้องเสียตังค์เพิ่มเพราะว่ามันสามารถแต่งได้อีกนะครับใส่ทรงวิบากใส่แบบเออคาดแว่นก็ได้นะถือเท่กว่าเดิมมากโอ้ข้อสี่นะคือข้อเสียมันไม่มีมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีข้อเสียนะเอาจริงๆนะเออมาเปรียบเทียบออกทริปใส่เอาไว้นะเผื่อออกทริปเบื่อแบบใส่นอกบ้านแบบเออถ้าคุณแบบใส่ชิลที่มันอ่าแล้วกันแดดนะแล้วก็มีข้างหน้านี่คือโอ้โหไม่แสบตาใส่สบายมากโอ้โหใส่ขับกลางแดดได้ทั้งวันนะครับผม
โอเคครับผ่านไปแล้วครับข้อดีและข้อเสียแต่ว่าใครชอบไม่ชอบก็บอกเมนกันได้ใครมีข้อดีอะไรเพิ่มก็มาเป็นก็ได้มีข้อเสียเพิ่มก็มาเป็นก็ได้ว่าเออใส่แล้วเป็นยังไงแต่สรุปเนี่ยพี่หมีก็จะบอกว่าอ่าตอนแรกตอนแรกเนี่ยมันบีบหน้ามากๆเลยทุกคนแล้วก็เหมือนจะใส่ไม่ได้เลยแต่ว่าเออด้วยความที่มีแค่ L แล้วก็เออพี่หมีก็อยากได้ทรงนี้นะแล้วก็ใส่มาก็รู้สึกว่าเออแต่ข้อสังเกตก็คือหัวตรงเนี้ยมันไม่ได้บีบนะมันก็โอเคนะแล้วก็หน้าเนี่ยมันก็เหมือนมีฟองน้ำแหละเพราะว่าพอมันแฟบลงเนี่ยมันก็จะพอดีกับหน้าเราถือว่าเป็นการ save เวลาเราล้มเนี่ยมันก็จะแบบเออคอไม่เคล็ดมากก็จะแบบ save ดีข้างหน้าก็คือถ้ามันชนไปข้างหน้าเนี่ยมันก็โดนที่คิวข้างหน้าก่อนมันจะไม่โดนหน้าแบบเต็มๆปกติจะปึ้งเนี่ยมันจะมีตึ้งนี่ก่อนแล้วก็ปึ้งเนี่ยมันจะช่วย save เราได้ดีมากๆแล้วก็สามารถที่ถอดแว่นมาแบบทรงแบบมอเตอร์คอร์สได้คือเราเอาถอดชิวข้างหน้าออกแล้วก็ใส่แว่นจะเป็นแบบเออกันแสงกัน ยู วี แบบเท่ๆแบบถอดอย่างนี้ได้โอ้สุดยอดมากเลยครับแล้วก็ไอชิวข้างหน้าหรือว่าแผ่นใสๆเนี่ยเราก็สามารถซื้อจะเป็นทึบหรือว่าซื้อจะเป็นแบบประหลอดได้ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วใครสนใจก็โอ้ราคาดีมากใน Lazada ตอนนี้นะครับลดนะใครได้โค้ดมานี่แบบโอ้ลดเยอะๆนะครับค่าส่งฟรีคือราคานี่แรงถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะใครเจอหมวกที่ถูกกว่านี้แพงกว่านี้นะครับเอ้ยที่ถูกกว่านี้ส่งมาพี่หมีพี่หมีจะซื้อเนี่ยแต่ทีนี้ตอนนี้มันมีแค่ที่นี่นะครับ Lazada นะครับใครสนใจก็เจอกันได้ครับวันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวพี่หมีทิ้งลิงก์ไว้ครับเจอกันใหม่ครับพี่นะครับบ๊ายบาย